อำนาจเจริญ
ถามวันนี้จะมาหาคำตอบใน Nation Insight เนี่ยทำไมต้องอำนาจเจริญ
อ่า
และจุดปะทะใหญ่ระหว่างกระทรวงยุติธรรมกับกระทรวงมหาดไทยเกิดที่ไหนครับเกิดที่อำนาจเจริญ
ใช่
เพราะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจในอำนาจเจริญทำไมต้องอำนาจเจริญ
อืม ดี เอส ไอ ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงประสานกับฝ่ายปกครองในพื้นที่
ครับ อืม
สามจังหวัดนำร่อง
ใช่
สอบพยานทั้งเป็นผู้สมัครทั้งเป็นหน่วยพลีชีพทั้งเป็นคนที่เป็นสว
เออ
ข้อมูลออกมาพี่วี หนึ่ง
สามจังหวัดนั้นคือมีอำนาจอำนาจเจริญนะ
อำนาจเจริญอยู่ด้วย มีการรับเงินก้อนมาดำเนินการ
เออและก็จังหวัดนี้ผู้ใหญ่นอ
ครับ
บัญชาการ
บัญชาการลบครับ
โดยมีนักการเมืองในจังหวัดนั้น
อืม
รับไม้ต่อ
ถูก
เออ
และนั่นจึงเป็นที่มาหลังจากลงไปสอบแล้วเกิดหนังสือวิทยุสื่อสารของกรมการปกครองลงนามโดยอธิบดีกรมการปกครองในวันที่สิบสองเมษายน
ชัยวัฒน์จุนธิลพงศ์ สิบสอง เมษายนช่วงสงกรานต์
ออกไปสามข้อหนึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองถ้าได้รับการประสานงาน ให้เรียกพยานให้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลและการคุ้มครอง
เอออันนั้นดอกแรกนะ
ดอกแรกสอง
ดอกที่สอง
ดอกที่สองบอกว่าในกรณีที่ได้รับประสานจาก ดี เอส ไอ นะเพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกวุฒิสมาชิก ให้คำนึงถึง ตัวความปลอดภัยเป็นตัวตั้ง
และอันที่สามเรื่องของสถานที่สอบสวน
อืม
ก็คือโบยให้ไปไปที่สำนักงานตำรวจอ่ะ
เจ
ไอ้นั่นคือหนังสือฉบับสิบสองเมษาแต่ที่น่าสนใจตามมาคือห้าพฤษภา
ตามมาห้าพฤษภาครับ
นี่
ณรงค์เทพเสนาซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญทำหนังสือรายงานไปถึงปลัดกระทรวงบอกว่าเจ้าหน้าที่
โอ้โหนี่
ดี เอส ไอ
ครับ
นะครับมีบุคคลอ้างว่าเป็นแบบนั้นลงพื้นที่ที่อำนาจเจริญสอบสวนผู้สมัครสวสองรายอีกหนึ่งรายบุกเข้าไปบ้านแล้วไม่อยู่
เออ
รายงานเจ้าหน้าที่ทราบ
ใช่ไหม
รายงานปลัดทราบ
ครับ
และพื้นที่นี้แหละครับเป็นพื้นที่หลักเมื่อ สิบสอง เมษายน ดี เอสไอ
ครับ
ลงพื้นที่ ในพื้นที่ที่ได้มาซึ่งสวห้าคน
อืม มา
ของอำนาจเจริญ
ที่นี่มีสสได้สองคนเองนะ
อ่าสสสองคน
แต่สวได้ห้าคนนะแต่ที่อื่นเนี่ยสสประมาณสิบแต่ไม่ได้สวก็มี
ห้าคน อ่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบเขาบอกว่าของสสร
ของ อันนี้มันไอ สภาแบบไอ้ร่างรัฐธรรมนูญป่ะ
สภารัฐธรรมนูญปรากฏว่าพอลงพื้นที่สอบปุ๊บสสรพร้อมกับสามีซึ่งเป็น
ครับ
นายตำรวจเรียกบรรดาผู้ที่ไปให้ปากคำมาพูดคุย
เออ เออนั่นแหละ
และบอกให้ไปแจ้งความ
เออใช่ไหม
ถ้าหากว่าถูกข่มขู่นี่คือพื้นที่นำร่อง
และแจ้งความทันทีนะ
เออ
เออ
หลังจากนั้นจึงเกิดปรากฏการณ์ตลกร้ายในสว
สี่สวอำนาจเจริญ
นี่วันที่หกพี่พี่วี
ก็ไม่กี่วัน
วันที่หกเมื่อวันซื้อเนี่ย
คือ สวอำนาจเจริญมีห้านะแต่มีสี่สวนะอำนาจเจริญเนี่ยยื่นหนังสือมีใครบ้างสี่คน
อ่า อ่า แดงกองบุญมา
สอง
เพลินจิตขันแก้ว
สาม
สมภารพละศักดิ์
และคนที่สี่
สุวิทย์จำปานนท์
เออ
ยื่นหนังสือต่อพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร
รู้อยู่แล้วว่าจักรวัฒน์แสงเพชรถือว่าเป็นหัวหัวหอกเลยนะที่ออกมาเคลื่อนไหวนะ
ในฐานะสวและเป็นประธานกรรมาธิการกระบวนการยุติธรรมนี่
นี่ นี่นี่ พี่โอนี่ไงออกมาแต่ไหนนี่ไงจักรวัฒน์เอง
นี่
นี่
สี่คนนี้ยื่นใส่สีเหลืองเปรี้ยงเลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะยื่นนะ
สี่สวร้องขอความเป็นธรรมกรณีไหน
กรณีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายจากการลงพื้นที่สอบปากคำบุคคล
อืม
ในคดีตรวจสอบการเลือกสวที่ไม่โปร่งใสหรือกรณีฮั้วสวในพื้นที่อำนาจเจริญเมื่อ สิบ
สิบเมษา
อ๋อไปสิบ
ที่ลงวันนั้นแหละ
เออนี่นี่นี่น่าสนใจนะวันที่นะสิบเมษาไป
อ่า อ่า
สองเมษากรมคุ้มครองออก
ถูก
โอ้โหนี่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 
คุณดู นี่คนที่ยื่น
นี่นี่
ถามว่าคนที่ยื่นสวมาจากไหนมาทำความรู้จักกันหน่อย อำนาจเจริญมีประชากรทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันคน
มีสสได้สองคนนะ
มีสวห้าคน
ห้าคนเออ
ในห้าคนสี่คนไปร้อง
ไปดูประวัติหน่อยไอ้สมภาร
สมภารพลศักดิ์ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะละในเขตเทศบาลอำนาจเจริญมายาวนานสิบสองปี
พระศักดิ์ กี่ปี
สมัครในกลุ่มสิบเป็นผู้ประกอบการกิจการอื่นนอกเหนือกิจการตามข้อเก้าคือ เอส เอ็ม อี
อ่ะสุวิทย์
สุวิทย์จำปานนท์เป็นข้าราชการบำนาญเป็นครูสอนพละศึกษา
อืม
เป็นกรรมการบริหารสมาคมอำนาจกีฬาอำนาจเจริญสมัครกลุ่มสิบหกศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและนักกีฬาครับ
เพลินจิตขันแก้วผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโพอำนาจเจริญเป็นผู้สมัครสวกลุ่มสี่กลุ่มสาธารณสุข
อืม คือกลุ่มสถานีอนามัยนั่นแหละอ่ะ
แดงกองมาอาชีพขายหมูที่อำนาจเจริญเป็นผู้สมัครสวกลุ่มสิบกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เหมือนกัน
พี่วีเอานะแดงกองมา กับสมภาร
ครับ
พลศักดิ์เป็นหนึ่งใน กลุ่มผู้สมัครสวนำริ้วมาตั้งแต่ต้นระดับสามสิบ
คะแนน
สี่สิบคะแนนมาตั้งแต่ต้น
คะแนนคะแนนสูง
อืมหลังจากได้รับการร้อง
จัตวัฒน์
ฉัตรวัฒน์ซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นนายตำรวจบอกว่ายังไง
นุ่น
การกระทำของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นั้น คล้ายกับมีธงในใจโดยบังคับ ให้ยอมรับว่ากระบวนการฮั้วเลือกสวเนี่ยมีผลโยงกันว่าเป็นพรรคภูมิใจไทย
นี่คุณจัตวัฒน์นี่คุณจัตวัฒน์พูดเองนะ
โอ้โห พูดเองนะ
ขณะเดียว
เนี่ยแถลงที่ที่สภาแหละ
ขณะเดียวกันยังพบว่าอนุญาตให้บุคคลภายนอกซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมือง ที่ไม่เกี่ยวข้องเอ่อไม่เข้าพื้นที่
อืม
จึงเชื่อได้ว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่นั้นอาจมีการแทรกแซงเพราะก่อนหน้านี้มีการตั้งธงจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและอธิบดีดีไอว่าต้องมีการดำเนินคดีนี้นี่คุณจักรวัฒน์เนี่ย
นี่
ออกมาแถลงคล้ายๆเป็นโอ้เป็นเป็นโฆษกพรรคการเมืองเลยนะ
ใช่
โอ้โห
วันที่ห้าพฤษภาคมก่อนหน้านี้
ครับ อ่า
ดูไล่เลียงนี่วันที่หกนะเขายื่นวันที่ห้าผู้ว่าทำหนังสือลับ
เออ
ถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่ามีกลุ่มบุคคลอ้างว่าเป็นเจ้าที่ดีเอสไอลงสอบใครสอบไพรวันแก้วพวง
เออ
อดีตผู้สมัครสว
ครับ
ตำบลโนนหนามแท่ง
อ่า
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญและบ้านนางบุญล้อมวรรณพัฒน์
ครับ
อดีตผู้สมัครสวตำบลไก่คำอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
ไม่ต้องว่าเป็นแอบอ้างนะทาง ดี เอส ไอ ทางรัฐมนตรียุติธรรมก็ยอมรับเลยว่าเป็น เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จริงๆและก็ถ้าเกิดว่าเจ้าพอเป็นคดีพิเศษเนี่ย
ใช่ อืม
ท่านคุณทวีบอกได้นะ
ใช่
เป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยถ้าไม่ให้ความร่วมมือ
ผิดกฎหมายในมาตรายี่สิบสอง
โอ้ยี่สิบสองคุกนะ
ของพรบ ดี เอส ไอ แล้วทำไมต้องอำนาจเจริญอ่ะ
คำถาม ทำไมต้องอำนาจเจริญเขาบอกเป็นที่รวมของโพย ฮั้วสวอยู่ที่นี่หมดนะทั่วประเทศส่งไปเนี่ยไปรวมที่นี่หมดนะ
นี่มาดูนี่
ครับ
อำนาจเจริญติด top อันดับ top แปด top แปดนะ
เออ
ของการเข้ารอบระดับประเทศมากที่สุดครับ
ขนาดมี
มันมีอันดับหนึ่งคือ นะอันดับหนึ่งบุรีรัมย์สตูลอยุธยาเข้ารอบไขว้เท่ากันหมดสามสิบแปดคน
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์มีสวสิบสาม สิบสี่คนใช่ไหม
อ่าอ่างทองเลยเข้ารอบสูงสุดสามสิบเจ็ดคนเป็นอันดับสอง
ครับ
อำนาจเจริญสามสิบหกพี่วี
โอ้โหนี่
ยโสธรสามสิบสี่
ประชากรเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สามแสนสี่หมื่นคนสุรินทร์ยี่สิบแปดคน
โอ้โหนี่
จังหวัดอื่นๆในเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
ไม่ถึงยี่สิบ
มีผู้สมัครเข้ารอบไขว้ไม่ถึงยี่สิบคน
เออ
ร้ายกว่านั้น อำนาจเจริญมีผู้สมัครเข้ารอบระดับประเทศทั้งหมดก่อนเข้าเลือกไขว้
สามเก้า
สามสิบเก้าคน
แต่ไขว้ในสามสิบหกตกรอบเพียงสามคนเหรอ
ตกรอบสามคนครับ
มีสองคนได้ศูนย์คะแนน
เออ
ส่วนหนึ่งคนได้หนึ่งคะแนนคือที่ตกรอบนี่แหละ
เอางี้เอางี้
เอาแสดงไม่เลือกตัวเองเหรอ
ในสามคนที่ตกรอบเนี่ยสองคนได้ศูนย์คะแนนแสดงว่าพลีชีพเลือกคนอื่น
ไม่เลือกไม่เลือกตัวเองนะ
สมัครสวไป
เลือก
หาพระแสงสิ
อันนี้ระดับประเทศแล้วนะ
ใช่
ระดับประเทศแล้วนะไม่ใช่ระดับจังหวัดอำเภอนะระดับประเทศแล้วนะ
เอาเอาเอางี้นะพี่วีเอางี้นะ
นี่เข้าที่เมืองทองแล้วนะ
นี่ผมมีชั้นความลับอีกสามคนที่ได้สองคะแนนและศูนย์คะแนน
เออ เออ
ได้ศูนย์คะแนนกับอีกหนึ่งคนได้หนึ่งคะแนนนั้น ในรอบระดับอำเภอระดับจังหวัด
เออ
คว้าคะแนนมาสูงลิ้วเลย
เออเนอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูมาดูคะแนนอีกทีนะ
สูงลิ้วเลย เออเออ ร้ายกว่านั้น ที่อำนาจเจริญในแต่ละกลุ่มของสว
ครับ
แต่ละอำเภอจะมีสองคนเสมอ
ใช่ไหม
ในแปดอำเภอนะพี่วีเท่ากับสิบหกคนเข้าสองกลุ่มสองกลุ่มสองสองคนสองคนสองคนเพื่อไปเลือกกันครับ
ถูกถูกถูก คำถามคือถ้าจังหวัดที่สามารถเล็กๆแต่เป็นแหล่งของการรวมโพยสวทั้งประเทศได้เนี่ยในการจัดฮั้วสวครั้งนี้
อืม อืม
แสดงว่าจังหวัดนั้นมันต้อง absolute power อยู่สองอย่าง
อืม
หนึ่งนักการเมืองระดับชาติสองนักการเมืองท้องถิ่น
อ่า
และก็บอกว่าระดับนักการเมืองท้องถิ่น absolute power ในอำนาจเจริญนั้น มีชื่อว่าสสล
ส
มี
สรชื่อกระชอนมากเอางี้
เออ
ในสภาก่อนหน้าที่จะเลือกสว คนบางคนที่เป็นผู้สมัครไปพบปะเขาบอกให้คุยกับสสล
สสลเหรอ
ถ้าไม่คุยกับสสลให้ไปคุยกับนายทอหรือนายจอ
<laughs> คำถามมาดูที่ไอ้นั้นเมื่อกี้สวมีห้าคน
อ่า
สสอำนาจเจริญมีกี่คนสองคนครับจากภูมิใจไทยฮะ โอ้นี่
เขตหนึ่งใคร
เขตหนึ่งแรกสุขสำรวยจันทนียกุล
วันธนียกุล
วันวันธนียกุลน
อืมี่ ได้มา สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสี่ คะแนนได้เยอะเหมือนกันนะ
เขตสองยานีนาคเหรอเข็มนาคพรรคภูมิใจไทยเอาเป็นว่า
อ่า ได้สี่หมื่นหนึ่ง
เอาเป็นว่าอำนาจเจริญเนี่ยเป็นถิ่นของภูมิใจไทยแล้วกัน
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นการ ลงพื้นที่ที่อำนาจเจริญและการตรวจสอบที่อำนาจเจริญจนนำไปสู่สวสี่คนร้องนะ มันมีประเด็นบางอย่างครับ
ครับ
ที่ไหนมีควัน
ครับ
ที่นั่นเขาบอกว่ามีไฟ
เออ
ติดตามกันต่อไปว่าอำนาจเจริญจากการสอบเนี่ย ผลจะเป็นยังไงกับวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติครับ
จุดเริ่มต้นมาจากอำนาจเจริญ โมเดล